เอาละฮะวันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกมแนวเนื้อเรื่อง หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะชื่อเกมว่า The Henry Stickmin นะครับ เกมนี้ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะฮะคือผมไม่เคยเล่นนะครับน่าจะเป็นเกมอยู่บนเว็บไซต์มาก่อนนะฮะแล้วก็โดนรวบรวมมาทุกตอนทุกฉากมาอยู่เป็น Complete Mission นะครับใน Steam ตอนนี้นะฮะนี่เป็นด่านแรกนะครับชื่อว่า Prologue Breaking the Bank นะฮะแน่นอนปล้นแบงค์แต่ทำไมแบงค์มาอยู่กลางทะเลทราย อ่ะเรื่องราวนะครับจะเป็นยังไงรู้สึกว่าจะเป็น choice ให้เลือกต่างๆว่าใช้ของอะไรประมาณนั้นนะครับเคยเห็นผ่านๆแต่ไม่เคยเล่นอ่ะมาลองดูนะฮะ ติดอยู่ที่กำแพง จะไปยังไงดีมีพลั่วมีระเบิดมี teleport มีเลเซอร์มีลูกตุ้มแล้วก็มีปลอมตัวนะฮะ เรา เลือกจากอันแรกเลยดีไหมเพราะยังไง มันก็ต้องเลือกอยู่แล้วอ่ะมาพลั่วก่อน คงจะขุดลอดใต้กำแพงไปนะฮะ คงไม่ใช้พลั่วตีกำแพงนะ เออ <laughs> นึกว่าพลั่วตีกำแพงขุดลงไปเจออะไร ท่อแก๊ส เรียบร้อย แล้วขุดไม่ต้องลึกมากได้ไหมแค่ลอดกำแพงไป ไม่ควรขุดลงโอ้ยไม่ควรขุดลงไปข้างล่างนะฮะ ลิ้นพันกันต่อไประเบิดมา โอ้โหเอามาเยอะขนาดนี้เลยเหรอไปเอา โอ้ย ไม่ได้ระวังอะไรเลย ถือให้มันระวังหน่อย ต่อไป teleporter นะครับ warp เหรอ มันไฮเทคขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยได้ได้ได้ warp ไป เอ้า warp ไปติดอยู่ในกำแพง <laughs> ไม่ออก มันต้องมีสักอันหนึ่งใช่ไหมที่ถูกต้อง ตัดกำแพงไปฮะเลเซอร์เอ้ยตัดได้แล้วไม่ถอยมาหน่อยล่ะเฮ้ย ประตูทับคือถ้าเกิดระวังนี้ก็ไปได้นานแล้วนะ อ่าลูกตุ้มฮะ มายังไงอ๋อมาพร้อมรถรถเครนมาแล้วเขาไม่เห็นเหรอ หึ นั่น <laughs> เอ้า ไม่จับด้วยบอกให้ถอยกลับ อย่างนี้ก็ได้แต่ fail ครับ ได้ achievement ด้วย เหลืออันเดียวปลอมตัวว่ามันจะปลอมตัวยังไง อยู่ในถุงเงินเนี่ยนะ อ๋อไปซ่อนจริงๆด้วย ซ่อนตัวฮะ แอบ อ๋อตีเนียนให้เขาหยิบไป
Eh?
เฮ้เราทำหล่นหรือเปล่าเนี่ย
How did we lose one? I think we can throw it in the back,
ไม่รู้ สิโยนขึ้นไปบนรถเถอะ เพื่อความปลอดภัยนะ
just to be safe. You ever
นาย เคยสงสัยไหมว่าทำไม
wonder why there's a
ถึงมีธนาคารอยู่ที่นี่
bank out here? Well,
อืม
it's supposed to be like more of a vault, you know?
ฉันคิด ว่าน่าจะเป็นห้องนิรภัยมากกว่านะ
Oh, that makes sense.
อืมอย่างนั้นนั่นเอง เอาเปิดประตูให้เข้าครับเฮ้ยเรียบร้อย เข้ามาได้แล้ว อยู่ในตู้นิรภัย อืม เออ หยุด ห้ามขยับ โดนจับซะงั้น ผ่านไหมเนี่ย อ้าวผ่านครับ Story Begin เริ่มต้น episode ที่หนึ่งฮะ Escaping the Prison นะครับหนีออกจากคุก ติดคุก
Oi, you.
เฮ้ยนาย
You're free to go.
ไปได้ละ
<laughs> Not really,
ล้อเล่น
but you've got a package.
แต่นายมีของมาส่งนะ
Don't get your hopes up.
อย่าหวังไปเลยนะ
We've already checked it for anything useful,
ฉันเช็คของ ในนั้นไปหมดแล้วเนี่ยใช่ ไหมเดฟ
haven't we, Dave? What?
เออเออเออ อะไรนะอ่ะใช่ใช่ใช่
Yeah, yeah, <laughs> of course I checked it.
เราเราเราเช็คหมด แล้ว
I mean, if I didn't check it, I'd lose my job, and I don't want to lose my job.
ถ้าเกิด ไม่เช็คเนี่ยฉันก็ตกงานนะสิใช่ไหม
<laughs>
อ้าวไม่ได้เช็คใช่ไหมเดฟ
See you around.
เราเจอกัน
Free to go.
ไปได้แล้วเหรอ <laughs> มุกตลกเนี่ยอ้าวขนมเค้ก What มันไฮเทคขนาดนั้นเลยเหรอหกอย่างครับ เรามาเลือกทีละอย่าง อันแรกเป็นตะไบ ตัดลูกกรงแน่นอน อ่าฮะ อ้าวให้เลือกหน้าต่างสิ ประตูก็ออกไปเจอพวกนั้น ไปเลยเฮนรี่ อ้าว แล้วโอ้ ไม่ได้ดูก่อนกระโดดหรือไง ตัดปุ๊บออกปั๊บ ประตูฮะ แต่ประตูมันน่าจะเจอคนใช่ไหม ไม่ลองก็ไม่รู้ ประตูมา ไม่มีใครเฝ้าเลยนะห้อง ได้ไหมเฮ้ยได้ครับ มีรอยขาดอยู่ อ้าว เดฟเหรอ เฮ้ย โอ้โห มาเร็วขนาดนี้ ใครจะไปรู้เนี่ย ต้องกดได้ทัน อ่ะ ตีไปฮะเฮ้ยข้างหลังอีกหือ เรียบร้อยสองคน เอาอย่าเพิ่งทิ้งสิ
Hey, he's escaping.
เฮ้ยมันหนีออกมา อ้าวแอบทัน มาอยู่ในห้องมีระเบิดกับเก้าอี้ระเบิดเลยเหรออ่ะลองดู <laughs> ระเบิดเนี่ยนะ
Yo, check yourself.
เฮ้ยระวังด้วย
What the?
What the อะไรเนี่ยโยนก็ไม่ดู เก้าอี้เหรอ เก้าอี้ปีนใช่ไหมข้างบนมีท่อ อ่ะเป็นท่อแอร์นะฮะปีนขึ้นไป อ๋อมีให้เลือกอีกซ้ายก่อน ขวาร้ายซ้ายดี
More donuts in the break room. Say I. I.
มีการประชุมเรื่องโดนัทอะไรสักอย่างที่ห้องประชุม
L. Janitor, you don't.
เอาล่วง
Get him.
อ๋อ อ้วนเกินไปฮะแล้วยังมีด้านขวาอยู่เมื่อกี้ จะปีนไปด้านซ้ายไงเราก็ต้องเลือกซ้ายก่อนใช่ไหมเมื่อกี้ด้านขวาออกมาข้างบนเลยฮะ อย่าบอกนะว่าอ๋อ เฮ้ยอย่าเพิ่งกระโดดใจเย็นมีกล่องครับอีกแล้วให้เลือกอีกสี่อย่าง เชือกอันแรกเป็นเครื่องยิงเชือก ได้ไหม ไต่สลิงไปโอ้โหมือเปล่าโอ้โหว่าแล้วมือเปล่า ตก
Uh.
เอา
Eh?
รอดเหรอ เฮ้ย รอด แต่ว่าแล้วไม่รอดดีๆหรอก รถทับอีกรอบหนึ่ง ร่มชูชีพฮะ เออ อันนี้น่าจะปลอดภัย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ทำไมไม่กระโดดไปกลางห่างๆหน่อย เอาไม่ใช่ร่มชูชีพ แล้วทำไมเขียนว่าร่มชูชีพ เป็นของหมดเลยหล่นมาทับอีก โอ้ ที่ปั๊มน้ำนะฮะ เอาไปติดหน้าตัวเอง มันได้เหรอ โอ้ ได้ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ปลอดภัย ไม่แน่ ไม่แน่ ไปถึงพื้นเลยครับ อ้าว หนีออกมาได้อย่างเงียบๆนะฮะ มีแรงด้วยเหรอ อ๋อ นี่คือผ่านใช่ไหม ending ได้ achievement ด้วยครับ อ๋อ มี end credit แล้ว แต่ว่าของเลือกไม่หมดเลย วิ่งไปไหนเนี่ย มีสาม ending ด้วยกันฮะ แล้วก็มี fail ทั้งหมด สิบแปด แบบ ย้อนกลับไปได้ใช่ไหม บินขึ้นไป แต่เหมือนมันจะจะ เอา เอา ไปไหนอะ เอาแล้วก็วนกลับมา ไอ้นายกลับมาแล้ว โอ้ แล้วก็ไม่ตรวจของให้มันดีก่อนมันใช้ได้หรือเปล่า อ่ะ อันนี้หมดแล้ว ผมย้อนกลับไปตรง ตรงนู้นเลยนะฮะ อ่า ตรงแรกเลย นี่ อ่ะ ต่อไปคือเครื่องดื่มฮะ เอ็น อาร์ จี Drink มันเป็นยังไง ดื่มเข้าไป เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ทำไมขวดลอยได้ เฮ้ย มีพลังวิเศษเหรอ หยุดเวลาอย่างนี้เหรอ อ๋อ ใช่ครับ หยุดเวลา จับไปโยนทิ้งถังขยะ ไม่มีใครเห็น อย่างนี้ก็รอดดิ โดนัทมากิน เป็นอีก ending หรือเปล่า ออกมาแบบ ไม่มีใครรู้ เพราะว่าหยุดเวลา หืม อ้าว ปวดท้อง เออ เกิดอะไรขึ้น เกิด side effect ครับ มีอาการปวดหัวด้วย แล้วก็มีอาการแบบหัวใจหยุดเต้นด้วยฮะ เป็นผลมาจากเครื่องดื่ม อื้อหือ ก็ fail อยู่ดี ต่อไป teleporter ฮะ เฮ้ย เราเคยใช้มาแล้วตอนแรก มันจะ work เหรอ อืม เฮ้ย เล ready ก็ยิงเลย
Oh man.
เอ้า ไม่รอดอยู่ดีครับ <laughs> Rocket Launcher ฮะ เอ่อ ยิงตรงไหน ยิงประตู อืม มัน ทำไมมันทะลุของอย่างนี้ เอากลับมาที่ตัวเอง ทิ่มหน้า นี่ดวงทำด้วยอะไรเนี่ยแต่ละอย่าง เหลืออีกอัน อีกสองอันฮะ โทรศัพท์ โทรหาใคร ทนาย โทรหาทนาย วันที่เก้ากันยายนเวลาเกือบบ่ายโมงที่ศาลแขวง ห้องตัดสินที่สี่
Witness, please continue your testimony.
อ่ะเชิญพยานให้ปากคำต่อเลย
I was riding alongside my partner in the armored van when suddenly
ผมมากับ partner ของผม บนรถแวนกันกระสุน ทันใดนั้นก็เจอ
spotted a bag on the side of the road.
กับถุงวางอยู่ข้าง ถนน
Got out and eventually decided to throw the bag in with the others.
เราตัดสินใจ หยิบถุงขึ้นมาวางกับถุง อื่นๆไม่รู้เลย
We didn't know there was someone hiding in there.
ซ้ำว่ามีคนอยู่บนนั้น ขอค้านครับท่าน
Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank.
งั้น หมายความว่าจำเลย คลานเข้าไปในถุงเพื่อที่จะเข้าไปใน ธนาคารใช่หรือไม่
Is that correct? Is it not obvious?
มันแปลกตรงไหน
Is it really that obvious?
ไม่แปลกเหรอ
I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag.
ผมจะพิสูจน์ ให้ดูว่าเขาไม่ได้เข้าไปในถุงด้วยตัวเขาเอง
Well then, what are you waiting for?
งั้นจะรออะไรล่ะ พิสูจน์มาสิ
Present this evidence already.
เอาเอาหลักฐานด้วยฮะ หลักฐาน อย่างอื่นไม่เกี่ยวดิ มีแต่ถุง นี่ฮะ ถุงที่เราแอบเข้าไปเมื่อกี้ present เหรอ
Take that!
Take that
Is, is that the bag the defendant hid in?
นี่มัน ถุงที่จำเลยใช้ใช่ไหมเนี่ย
Yes, but there's one thing that's been bothering me.
ใช่ครับ แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ผมสงสัย
If the defendant really was hiding in this bag, then
เขาเข้าไปแอบในถุงใช่ไหมครับ
how did he tie the knot from the outside of the bag?
แล้วเขา มัดปากถุงยังไง
What?
ฮะ
If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside.
เขาอยู่ในถุง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะมัดปากถุงจากข้างใน
But then, how did he do it?
แต่แล้ว แล้วเขาทำได้ยังไง
It's simple.
มันง่ายมากเลยครับ
He didn't.
เขาไม่ได้ทำ
What?
What
What are you saying?
นี่คุณพูดอะไรเนี่ย
I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all.
ฉันบอ กว่าลูกความของฉันไม่ได้แอบอยู่ใน ถุง
He was stuffed in there.
เขาติดอยู่ ในนั้น
By this very witness!
มีคนทำให้เขาติด
What?
เออ
As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating.
อย่างที่คุณเห็นเนี่ยเนี่ย มีใบรายงานอยู่ นี่เนี่ยว่าเขาเนี่ย โดนทุบนะฮะ โดน ตี
While he was in the bag, he was unconscious.
เขาอยู่ในถุงนั้นด้วยอาการมึนงง
This is absurd.
นี่มันนี่มันแย่มากรับไม่ได้
The witness was attempting to dispose of the body.
ลูกความของฉันเนี่ย เข้าไปโดยที่ไม่
He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by on the way back to the bank.
รู้ตัว อยู่ในถุงนั้นแล้วโดนโยนเข้าไปที่ ธนาคาร
And the witness and his was arrested on the spot, and the witness thought everything was over.
เมื่อตอนที่ลูกความของผมโดนจับ นั้นเขาคงคิดว่าทุก อย่างจบแล้ว
It's come back to haunt him now.
แต่ไม่เลย เขากลับมาเอาคืนตอนนี้ เออแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไม่
You guys can't, you can't, this, you can't be happening to me!
มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้ก็เลยเกิดขึ้นกับผมเนี่ย อ้าวอยู่ๆคุณตำรวจกลายเป็นคนผิด
Well, that certainly was an interesting trial.
อ่ะนั่นมันเป็นการ ไต่สวนที่น่าสนใจ มาก
However, I am now ready to deliver my verdict.
อ่ะ ตอนนี้ฉันก็ได้คำตัดสิน แล้ว
I find the defendant, Henry Stickmin,
คุณจำเลย ผลออกมาคือ คุณไม่มีความผิด อยู่ก็รอด โทรหาทนายนะฮะ อันนี้คือรอดใช่ไหมรอดจริงใช่ป่ะเนี่ย โอ้โห เรื่องแบบไปกันใหญ่เลย เอายิ้ม เอาผ่านครับสอง ending ฮะ เหลืออีกหนึ่งอัน คืออันไหน achievement อีกแล้วครับ อีกหนึ่งฉากจบ สว่านนะฮะ เจาะลงไป แล้วมันไม่ไปทะลุห้องอื่นเหรออึนั่นไง ว่าแล้ว โอ้ยมาที่ห้องน้ำอ้าว อ่า อันนี้อะไรเนี่ย มันคือเครื่องอะไร อ่ะ เฮนรี่ก็งงฮะ เราสามารถเดินผ่านกำแพงได้ครับ เครื่องทะลุกำแพง อ้าวล่องหน ทะลุลงมาข้างล่าง ไม่มีใครเห็น ทะลุได้หมดเลย เดี๋ยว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 ข้างล่างนี่มัน แล้วไม่ปรับให้ดีก่อน อ๋อ อยู่ในช่วง beta testing <laughs> มี crowbar อีกอันหนึ่ง มีท่อน้ำอยู่ข้างๆฮะ ลงมา มุดอีกแล้วครับ ขยันเหลือเกินกับการมุดท่อ เอาเจอตำรวจ เออไม่รอดใช่ไหม เอาวิ่งครับวิ่ง วิ่งหนี มีนั่นไง ไม่ทันกำลังจะพูดเลยว่าต้องมีให้กดแน่นอน นูบ โอเค ด้านล่างฮะ มีอีกไหม เตรียมตัวไว้ก่อน มันขึ้นมาตรงไหนก็ไม่รู้นะ ไม่บอกล่วงหน้า เอ้ย ประตู เอ้ากำแพงเหรอ ปีนกำแพงขึ้นไปครับ ไม่เห็น ไม่เห็นได้ไง มีคนดักหน้าประตู เฮ้ย เรามีปืนเหรอ Get ready อ้าว เตรียมตัว เตรียมตัว ดวลปืนแต่เราไม่มีปืนจะดวลยังไง โอ้โห ล้อมเลย สู้ไม่ไหวมั้ง เร็วไปไหม อ่ะ หลบกระสุนแบบแมทริก รอบด้าน หยิบกระสุนปะ <laughs> บางทีก็เวอร์ไป อ้าว คนอื่นกลัวฮะ นี่จะบอกนะว่าเป็นอีกฉากจบหนึ่ง เดินออกมาเท่ๆ อือหือ ออกมาได้ครับ ยังไงต่อ จบ ออกมาอย่างเท่ๆนะครับ สาม ending ฮะ หมดแล้ว โอ้นี่แค่ episode แรกนะ <laughs> มันจบได้หลายแบบอย่างนี้เลยเหรอ สาม ending มี สิบแปด fail นะครับ โอ้ fail คงคงไม่ปลดล็อกนะ เยอะมาก ending ก็พอ อ่ะ นี่ chapter แรกนะฮะ episode หนึ่งด้วย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ